สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ round one Channel YouTube ที่จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวหมัดหมัดมวยๆนะครับ อี พี นี้ครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดของทางศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนะครับอดีตแชมป์โลกสองสมัย ที่ชวดโอกาสขึ้นชิงแชมป์โลกสมัยที่สาม หลังจากที่มีอาการไตอักเสบนะครับจนต้องถอนตัวออกจากการชิงแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท ดับเบิลยู บี ซี กับทางคาร์ลอส เควดัสซึ่งกำหนดเดิมจะชกกันในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับที่สหรัฐอเมริกา โดยล่าสุดอาการของศรีสะเกษดีขึ้นนะครับ เมื่อช่วงค่ำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ตามเวลาท้องถิ่นนะครับ เสี่ยฮุยสุรชาติพิสิทธิ์วิทินันท์ผู้จัดการครับก็ได้พาศรีสะเกษ ออกมารับประทานอาหารที่นอกโรงแรมครับที่ร้านอาหารไทยบราซิลซิกเนเจอร์ ในเมืองฟินิกซ์นะครับ ซึ่งทางศรีสะเกษก็รับประทานอาหารได้ตามปกติแล้วนะครับ แล้วก็ฝากขอโทษแฟนมวยชาวไทยทุกคนนะครับที่ต้องผิดหวังกับการที่ไม่ได้โอกาสขึ้นชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ก็ยอมรับว่าเสียใจครับที่ไม่ได้ชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ครับเพราะว่าเตรียมตัวมานานนับแรมปี ในช่วงโควิดก็เก็บตัวซ้อมมาตลอดครับ แต่ว่าเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเป็นเรื่องที่สุดวิสัยจริงๆ โดยเสี่ยฮุยเผยว่านะครับหลังจากที่กลับเมืองไทยครับจะพาศรีสะเกษไปตรวจกับแพทย์เฉพาะทางด้านไตอีกครั้งครับเพื่อเช็คให้ละเอียดแล้วก็เพื่อทำการรักษาให้หายดีนะครับ ส่วนที่หลายคนบอกว่า อาการไตอักเสบครั้งนี้เกิดจากนักมวยลดน้ำหนักมากเกินไปหรือเปล่าครับหรือว่าใช้ยาขับปัสสาวะหรือเปล่า ทางเสี่ยฮุยยืนยันนะครับว่าศรีสะเกษไม่ได้ลดน้ำหนักเยอะ ซึ่งการลดก็เป็นไปตามปกตินะครับศรีสะเกษน้ำหนักเกินพิกัดอยู่แค่ ห้า กิโลเท่านั้นเอง การลดก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬา โดยเฉพาะเรื่องยาขับปัสสาวะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเพราะว่าการชกที่สหรัฐอเมริกาจะมีการตรวจโดปอย่างละเอียด ทางวาด้าที่คอยควบคุมดูแลเรื่องสารกระตุ้น ถ้าตรวจพบนี่ถึงขั้นแบนไม่ให้ขึ้นชกหลายปีเลยทีเดียว แล้วก็นักมวยในค่ายก็ไม่มีคนไหนที่ใช้ยาแบบนี้ ส่วนโอกาสกลับมาชิงแชมป์โลกอีกครั้งครับเสี่ยฮุยเผยว่าตอนนี้ยังไม่ได้พูดคุยกับทางเอ็ดดี้เฮิร์นโปรโมเตอร์ของแมชรูมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะยังยุ่งๆเกี่ยวกับการจัดมวยในสัปดาห์นี้อยู่ ก็คงต้องรอให้เสร็จถึงจะได้มีการพูดคุยกัน แต่ประเด็นสำคัญก็อยู่ที่ว่าศรีสะเกษจะพร้อมกลับมาชกเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งตนก็ได้พูดคุยกับศรีสะเกษแล้วก็เจ้าตัวก็ยืนยันเลยครับว่ายังไม่เลิกชกอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าตนยังสนับสนุนอยู่ ทางศรีสะเกษแล้วก็ทีมงานครับมีกำหนดจะเดินทางกลับไทยในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นะครับตามกำหนดเดิม ยังไงก็ติดตามความคืบหน้านะครับ ได้ทางช่อง round one ครับเราจะมีข่าวสารอัปเดตกันเป็นประจำนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อี พี นี้ต้องขอจากลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ